สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเนยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของทำอย่างไรกันนะ เกี่ยวกับการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกวิธีการใช้งาน และดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยได้ สอง นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบ ก่อนที่จะมาเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรม รหัส สองห้าหนึ่ง เรื่อง ทำอย่างไรกันนะ การใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าจากไฟล์ที่ครูแนบไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปเยอะแยะมากมายแล้ว นักเรียนนะคะทราบไหมว่าเราจะมีวิธีการใช้งานและดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นได้อย่างไรบ้าง ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะได้มาศึกษากันในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะในชีวิตประจำวันของเรามีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น โคมไฟ ไมโครเวฟ หรืออื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าคืออะไรเอ่ย เด็กๆลองคิดดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องอาศัยไฟฟ้าในการทำงานนั่นเองค่ะ และเด็กๆทราบกันไหมคะว่าเราจะมีวิธีการใช้งานและดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นได้อย่างไรบ้าง เด็กๆยังไม่ต้องให้คำตอบครูเนยในตอนนี้นะคะ เพราะวันนี้ครูเนยมีนิทานเรื่องหนึ่งมาให้นักเรียนได้ศึกษากัน ซึ่งนักเรียนนะคะเมื่ออ่านจบแล้ว นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามครูเนยได้ ในระหว่างที่อ่านนะคะ นักเรียนก็คิดคำตอบไว้ในใจนะคะว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั้น มีการใช้งานหรือการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นได้อย่างไรบ้าง และเมื่ออ่านจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบคำถามนี้กันค่ะ
นิทานเรื่อง น้องไข่เจียวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้งานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งดีและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงมาก มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังในการใช้งานและไม่ประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการต่อสายไฟ มีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้อง และมีไฟแรงสูงที่เป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้งานได้ คุณแม่บอกน้องไข่เจียวเสมอว่าเวลาจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้า จะต้องใช้อย่างถูกต้องและระมัดระวัง ห้ามนำมือที่เปียกน้ำไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะน้ำเป็นสื่อนำไฟฟ้า หากว่าไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟจะแล่นผ่านน้ำ ซึ่งเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเรา ทำให้เราถูกไฟฟ้าช็อต ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ควรสวมรองเท้า หรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้า ในระหว่างที่ใช้หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง ถ้าต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของเราไม่มีส่วนใดที่เปียกน้ำ โดยเฉพาะการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลังอาบน้ำ จะต้องเช็ดตัวให้แห้ง และไม่ควรใช้อวัยวะอื่นนอกจากมือ เปิดปิดสวิตช์ไฟ เช่น ใช้เท้า ใช้ศอก หรือใช้ขาเปิดสวิตช์ เพราะเราใช้อวัยวะเหล่านั้นได้ไม่คล่องแคล่วและมั่นคงเหมือนกับการใช้มือ น้องไข่เจียวตั้งใจฟังคำสั่งสอนของคุณแม่ ดังนั้นหลังจากใช้ห้องน้ำและล้างมือแล้วต้องปิดไฟ น้องไข่เจียวก็จะเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนกดสวิตช์ แต่พวกเด็กผู้ชายบางคนที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เอามือเช็ดเสื้อเชิ้ต กางเกง ยังไม่ทันแห้งก็เปิดสวิตช์ ทำให้บางคนเคยโดนไฟช็อตจนมือดำ โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายและไม่เป็นแผลลึก แต่ก็ต้องเจ็บตัวเพราะความประมาทของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องและระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เป็นอันตราย เด็กๆรู้ไหมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่มีสายไฟ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้สายไฟก็ได้ เช่น มือถือ เกมพกพาต่างๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะลัดวงจรและช็อตเราได้เหมือนกันนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้อ่านนิทานน้องไข่เจียวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปแล้ว คราวนี้เด็กๆก็ตอบคำถามครูเนยได้แล้วใช่ไหมคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีการใช้งานอย่างไรให้ปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าให้ปลอดภัยนะคะ เราห้ามใช้มือที่เปียกไปเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตได้ และในการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า เราควรที่จะใส่รองเท้า หรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้า เพื่อป้องกันการเกิดไฟดูดได้นั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ เมื่อเรารู้กันแล้วว่าการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนั้นมีอะไรบ้าง แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นได้อย่างไรบ้าง เด็กๆลองคิดดูสิคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เราก็ต้องมีการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดก็จะมีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ก่อนการทำความสะอาด เด็กๆควรถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะตัดกระแสไฟฟ้า และป้องกันการเกิดไฟฟ้าดูดหรือช็อตได้ นอกจากนั้นเราควรต้องตรวจสอบสายไฟอยู่เสมอ ถ้าหากสายไฟอยู่ในสภาพชำรุด ควรแจ้งผู้ปกครอง และถ้าหาก และหลังจากที่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จ ก็ควรจะปิดสวิตช์และถอดปลั๊กทุกครั้ง ด้วยนะคะเด็กๆ
และนักเรียนทราบหรือไม่ว่าในการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นมีผลดีอย่างไรเอ่ย เย้ เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ถ้าหากเรานะคะมีการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นนะคะ เราก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สะอาด และนอกจากนั้นยังมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
สรุปความรู้สำหรับคาบเรียนนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้า คืออุปกรณ์ที่ต้องอาศัยไฟฟ้าในการทำงาน เพราะฉะนั้นการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า เราจึงต้องมีวิธีการใช้งานอย่างปลอดภัย เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าดูดหรือช็อตได้ เช่น การใช้มือที่แห้งไม่เปียก เปิดปิดสวิตช์ไฟ หรือเสียบปลั๊กไฟ หากเป็นไปได้ควรใส่รองเท้า หรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้า เพื่อป้องกันการเกิดไฟดูด และไม่ควรนำสิ่งของ หรือมือไปแหย่บริเวณเต้ารับของปลั๊กไฟเด็ดขาด ในการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้า เราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีเช่นกัน เช่น ก่อนการทำความสะอาด ควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟก่อนทุกครั้ง ตรวจสอบว่าสายไฟอยู่ในสภาพใช้งานได้ ไม่ชำรุดอยู่เสมอ ควรมีการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยการใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่น หรือใช้ผ้าที่แห้งเช็ดทำความสะอาด และไม่ควรตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าชิดกำแพงมากเกินไป เพราะจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถระบายความร้อนได้ ทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้ากันไปแล้วนั้น เด็กๆก็ลองกลับไปสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของตนเองดูนะคะ และลองศึกษาวิธีดูสิคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีการใช้งานและการดูแลรักษาอย่างไร เมื่อนักเรียนนะคะได้รับความรู้กันไปมากมายขนาดนี้นะคะ วันนี้ครูเนยก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ
การบ้านวันนี้ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบกิจกรรม รหัส สองห้าหนึ่ง เรื่อง ทำอย่างไรกันนะ การใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ ให้นักเรียนบันทึกลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดแทนได้ พร้อมทั้งเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความ หากไม่ควรปฏิบัติ ก็ให้เขียนวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ในข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า มินนี่นั่งตัวตรงระหว่างเล่นคอมพิวเตอร์ แบบนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ หรือไม่ควรปฏิบัติคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบคือ ควรปฏิบัตินั่นเอง มาดูตัวอย่างข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง นนท์วางแก้วน้ำใกล้กับปลั๊กไฟ สิ่งนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบคือ ไม่ควรปฏิบัตินั่นเอง แล้วสิ่งที่เราควรปฏิบัติคืออะไรคะ นักเรียนลองอธิบายดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราควรวางแก้วน้ำให้ห่างกับปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ส่วนใบกิจกรรมในข้อที่สาม ข้อที่สี่ และข้อที่ห้า ให้นักเรียนเก็บกลับไปทำเป็นการบ้าน และนำมาส่งให้คุณครูได้ตรวจด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรม รหัส สองห้าหนึ่ง เรื่องทำอย่างไรกันนะ การใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่งกลับมาในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย